สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ AdminPong ที่จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมาระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ และก็หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับ ซึ่งก็ถือว่าในช่วงนี้นะครับโน้ตบุ๊กหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยมีการเปิดตัวรุ่นใหม่อย่างเป็นทางการกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าการมาของ CPU ตัวใหม่นะครับ Intel Core Ultra ที่นับว่าเป็นการนับหนึ่งใหม่ เพราะว่าเขานับเป็นซีรีส์1นะครับ แยกออกมาจาก Intel Core ที่เป็น Gen 14 แล้วในตอนนี้ เรียกว่า 1 หมายถึงเป็นครั้งแรกที่ CPU เนี่ยมี NPU Neural Processing Unit แบบ integrate เข้ามาเลยในชิปนะครับทำให้ทาง Intel เนี่ยนับหนึ่งใหม่ ส่งผลให้โน้ตบุ๊กหลาย ๆ รุ่นก็มีการเปิดตัวรุ่นใหม่ครั้งแรกกันเหมือนกันกับดีไซน์ใหม่นะครับ Form Factor ใหม่นะครับ ในวันนี้ก็จะเป็น HP OMEN Transcend 14 ปีก่อนหน้านี้เราได้พบกับตัว Transcend 16 ไปแล้วนะครับ ก็เรียกว่าแรงพรีเมียม น่าใช้งาน โดยตัว OMEN Transcend 14 เนี่ยก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก14 นิ้ว ที่บางเบาที่สุดในโลกรุ่นหนึ่ง เมื่อมองเป็น Gaming Notebook Sizing 14 นิ้วนะครับ สเปค CPU Intel Core Ultra 9 หรือว่า 7 นะครับ แล้วแต่ตัวสเปค การ์ดจอเป็น RTX 4070 หรือ 4060 ด้วยกัน จอ 14 นิ้ว OLED 2.8K น้ำหนักเบาเนี่ยอยู่ที่ 1.63 กิโลกรัม ราคาเริ่มต้นราวๆ 50,000 บาท ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กที่ได้ความบางมาก ๆ เลยนะครับ 17.99 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เบามากเพียง 1.63 กิโลกรัมเท่านั้นเอง เรียกว่าถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊ก gaming ที่ขอพกพาสะดวกบางเบานะครับพรีเมียม น่าใช้งาน ผมว่า OMEN 16 ตัวนี้ไม่ขออภัย OMEN Transcend 14 ตัวนี้ก็ถือว่า โอ้ น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ โอเค ผมพาไปดูตัวหน้า เว็บไซต์หลักเขาก่อนก็แล้วกันนะครับ Built to Game Made to Create นะครับ ก็เรียกว่าใครจะเอาไปทำงานเล่นเกมเล่นเกมทำงานก็ได้หมดแหละ เพราะว่าด้วยตัว performance นะครับ CPU GPU RAM Storage หน้าจอนะครับ มันโคตรแรงอะมันแรงแบบ เรามาถึงยุคที่โน้ตบุ๊ก14 นิ้วเนี่ย แรงแบบ PC เลย ขอแค่คุณมีเงินจ่ายถึง ซึ่งนั่นแหละ เฮ้ยคุณซื้อ PC น้ำหนัก 1.69 63 กิโลกรัม แล้วมันแรงอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่มีทางนะครับ แต่มันเกิดขึ้นบนโน้ตบุ๊กในยุคนี้แล้ว ก็จะเป็นอันนี้เป็นฟีเจอร์สเปคคร่าวๆนะครับของเขา ก็ถ้าเทียบเนี่ยเป็น 0.7 นิ้วนะครับ ความหนาของมันเนี่ย มันจะอยู่ที่ 17.99 ความเบา 3.87 ปอนด์ก็เทียบเท่า 1.63 กิโลกรัมการ์ดจอ CPU ผมพูดไปแล้วเนาะ หน้าจอ 2.8K นะครับ เป็น OLED 120 Hz P 300%แน่นอนเอาว่าเป็นหน้าจอที่ผมว่าทำอะไรก็ได้นะครับ คมลื่น สีสวยนะครับ การแสดงภาพคือสุดยอดมากๆเลย แรมนะครับ ให้มาเป็นแบบ on chip แหละ LP DDR5 7467 MHz ความขนาดความจุอยู่ที่ 32 GB แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็น Ultra Vibrant RGB ด้วยนะครับ ก็เรียกว่า เข้าใจว่ามันจะมีการให้สีแสดงสีที่มันจัดจ้านดูจากภาพอะนะ เข้าใจอย่างนั้นนะครับ อื่นๆก็เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ดีไซน์ดูดีน้อยแต่มากตามสไตล์ของ HP เขานะครับ ที่เขานำเสนอแบรนด์ OMEN ให้ความแบบความเป็นอเมริกันสไตล์ใช้คำนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยมีเส้นสายที่มันแบบดูยุ่งเหยิงจนเกินไปนักนะครับฝาหลังมีเพียงแค่ OMEN นะครับ ด้านหลังก็เป็นเรื่องของตัวช่องระบายความร้อนแล้วก็มีพอร์ตนิดหน่อยนะครับ CPU Intel Core Ultra 9 นะครับ รองรับงาน AI แบบจัดเต็มแน่นอน ถ้าใครใช้ AI อยู่แล้วนะครับ พวกงานต่างๆนะครับ ที่ซอฟต์แวร์นั้นๆ ใช้งานอยู่ คือ AI ต้องบอกว่าเราปกติถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปนะครับ มันไม่มี AI ในตัว เพราะว่าชิปมันไม่มีมาทำยังไง มันก็อาจจะใช้ตัว CPU พร้อมกับตัวที่เป็นบนคลาวด์ทำงานสอดประสานกัน แต่ถ้ามีตัว NPU เนี่ย มันจะเป็นตัว boost ในการทำงาน AI อย่างแท้จริง ทำงานได้ฉลาดขึ้น เร็วขึ้น อย่างเช่นบางทีเรา generate ภาพบางอย่างเนี่ย ใช้เวลานานหลายนาที ถ้าเรามีตัว NPU เร็วขึ้น แล้วก็พวกตัวกระบวน Adobe ต่างๆ ด้วยที่มันใช้ตัว AI เป็นหลักนะครับ ก็จะฉลาดยิ่งขึ้น Wi-Fi 7 นะครับเป็นการเชื่อมต่อไร้สายใหม่ล่าสุดแล้ว สีสันก็มี 2 สีด้วยกัน สีขาวแล้วกัน แล้วก็สีดำนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ เอาอยู่นี่ Shadow Black กับ Ceramic White อ๋อ ชื่อคล้ายๆกับตัวที่เป็น Victus เลยนะครับ สวยดี สีขาวนี่ดูแบบสวยงามเนาะ แต่ผมว่าบางคนอาจจะกังวลว่ามันจะเลอะง่ายหรือเปล่า มีตัวTempered Cooling Go นะครับ เป็นตัวซอฟต์แวร์ในการจัดการปรับโหมดนะครับ รอบพัดลม ควบคุมอุณหภูมิต่างๆ ให้มันแบบ auto หรือว่า manual ก็ได้นะครับสำคัญนะ คือโน้ตบุ๊กเนี่ย มันต้องมีเรื่องของการ optimize ในส่วนนั้น มีเรียกว่าความเบาของแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานประมาณ 8 ชั่วโมงบวก ถือว่าแบตอึดนะครับอะแดปเตอร์เนี่ยเป็นแบบ USB-C เลย 140 วัตต์ Type C ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลาย จะเอาอะแดปเตอร์ของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปชาร์จ iPhone ก็ได้ นะครับ หรือว่าจะเอาอะแดปเตอร์อื่นๆที่วัตต์เยอะๆเนี่ยมาชาร์จไฟกลับเข้าตัวเครื่องนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยจะซื้อตัวที่เป็นแบบ Head Duct ที่เป็น อะแดปเตอร์ รองรับตัว Type C หลายหัว พกอันเดียวชาร์จ iPhone iPad ชาร์จ ใช้ตัว Omen ได้เลยเครื่องนี้เป็นต้น ชาร์จไฟกลับได้ไวนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อไร้สายเป็น Wi-Fi 7 กับ Bluetooth 5.4 ด้วยกัน อ๋อแน่นอนมีพอร์ต Thunderbolt 4 นะครับ มี USB Type A มี HDMI มีช่องต่อหูฟังและไมค์ปกตินะครับ จอ OLED นะครับทำให้เรื่องของประสบการณ์ใช้งานโดยรวมในการแสดงภาพหน้าจอคือมันดีเยี่ยมที่สุดแล้ว ดำเป็นดำแต่ว่ามี detail ขาวเป็นขาวแต่ว่ารายละเอียดไม่หายนะครับ เล่นเกมดีทำงานได้ เล่นเกมเกมเดียวกัน ภาพมันสวยขึ้นแบบสุดเลยนะครับ มีเรื่องของระบบเสียง แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเป็น HyperX เอ้ยเขา evo มาหมายว่าเขามีการนำแบรนด์ HyperX เนี่ยที่ทาง HP เนี่ยซื้อจากทาง Kingston มาหลายปีแล้ว มา integrate เข้าไปในส่วนของตัว Notebook Gaming เครื่องนี้ด้วย จริงๆ มันก็เป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นนะเนาะเพราะว่าบางทีเราเป็นแบบ คนที่ใช้งานพวก HyperX อยู่แล้ว พวก Gaming Gear ต่างๆ หูฟังเมาส์ไมค์นะครับ เรียกว่าความเป็น Gaming Gear ก็จะอยู่ในเครื่องนี้ด้วย แล้วก็ถ้าใครใช้อยู่แล้วน่าจะมีตัวซอฟต์แวร์ที่จะจัดการได้ง่ายด้วยแหละนะครับ นี่ไง เป็นต้น สีขาวโหมันดูแบบ ดูดีเนาะแต่ก็บางคนกินขนมไปอย่างผมเล่นเกมไปก็อาจจะเลอะง่ายหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์แต่คิดว่า มันก็โอเคนะ กับการที่เราสามารถเลือกได้ แต่ในไทยไม่รู้ว่า จะมีสีอะไรเข้ามาขายนะครับ สเปคที่ผมคาดการเอาไว้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคร่าวๆ เป็นแบบ Core Ultra 7 155H หรือว่า Core Ultra 9 185H นะครับ Intel Arc on chip มา แล้วก็การ์ดจอ 4050 4060 หรือว่า 4070 RAM 16 GB 32 GB นะครับ SSD 512 หรือว่า1 TB หรือมากกว่านั้น ประกัน 3 ปี on site ตามสไตล์ของ HP อยู่แล้วนั่นเองกับตระกูล OMEN แล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของตัวเรียกว่า หน้า ขายของเขาที่เป็นเว็บเมืองนอก เพราะว่าตอนนี้ ทาง HP US เขาพร้อมขายแล้วเนาะแต่ในไทยยังนะครับ ต้องบอกกันว่า ราคา ตัวนี้เป็นตัว Core Ultra 7 นะครับ การ์ดจอเป็น 4050 ราคา 1,500 เหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 50,000 บาท ก็ถามว่าสูงไหม ราคาเนี่ยมันต้องสูงกว่าพวกโน้ตบุ๊ก gaming รุ่นทั่วไปอยู่แล้วแหละ มันเป็นเรื่องของตัวเทคโนโลยีการผลิตนะครับ การออกแบบ จะให้แบบถูกคุ้มเลยผมว่าก็อาจจะไม่ใช่ นะ เข้าใจนะในส่วนนี้นะครับ ตัวนี้สเปคขอดูก่อนนะครับ แบบละเอียดนี้ไงชัดอยู่นะ Core Ultra 7 นะครับ 16 Core 22 Thread ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4.8 GHz ด้วยกัน RAM 16 RAM ตัว การ์ดจอ RTX 4050 60 แล้วก็ 70 นะครับRAM 16 GB on board 32 GB on board เขาก็บอกอยู่นะ ในส่วนนี้บอกละเอียดดีนะ เข้าใจว่า SSD มีช่องเดียวแหละนะครับ ยังมีส่วนของตัว external optical drive อยู่นะ หมายความว่ามีหัวข้อนี้มาจะบอกว่าถ้าใช้ external DVD ก็ต้องต่อแยกแหละเป็นเรื่องปกติ 14 นิ้ว OLED Screen to Body 83.73% ก็ถือว่าค่อนข้างบางแล้วแหละขอบหน้าจอ เว็บแคมเป็นแบบ Full HD IR Camera นะครับ ลำโพง 2 ตัว Dual Speaker เป็นแบบ DTS:X Ultra หลบเสียง เว็บแคม Full HD IR Camera สแกนใบหน้า RGB คีย์บอร์ดแบบ 4 โซน เหมือนกันนะครับ สีขาวสีดำเหมือนกันหมด Touchpad แม่นยำ Wi-Fi 6E ก็มี แล้วก็บลูทูธ 5.3 แล้วก็ Wi-Fi 7 ก็มีบลูทูธ 5.4 แบตเตอรี่ 71 วัตต์อาวก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับ sizing ตัวเครื่อง แล้วก็ความเบา แล้วก็คาดการณ์ว่ามาเมืองไทยก็อาจจะมี ประกันอุบัติเหตุด้วยหรือเปล่านะครับ ปกติก็จะมีนะ Omen ในส่วนนี้นะครับ ก็เรียกว่ารอ ลุ้นกันว่าในไทยเนี่ยจะมีมา ขายเมื่อไหร่ ก็เรียกว่าผมเองเนี่ยส่วนตัวอยากให้มีการแข่งขันในตลาดเยอะๆ คนที่จะซื้อโน้ตบุ๊ก gaming 14 นิ้วจะได้มีตัวเลือกกันหน่อยนะครับ ในตอนนี้ที่ในกลุ่มของพรีเมียมก็จะมีเพียง MSI Stealth 14 ถ้ารุ่นใหม่แล้วกันเนาะ AI Studio เนี่ยคิดว่ามาขายไทยแน่ๆ แล้วก็เรารู้ว่าตัวพวก ROG Zephyrus G14 จะมาไหมนะครับAcer Predator Titan 14นะไม่รู้มาหรือเปล่า ที่เป็นตัวพรีเมียม อ้อ Legion 5 14 ก็มีนะ หมายถึงว่าเขามีขายที่เมืองนอกตั้งแต่สเปค gen ที่แล้วแล้ว แต่ว่าไม่รู้เมืองไทยจะมีไหม จะได้มีตัวเลือกกันเยอะๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊ก 14 นิ้ว gaming บางเบาพรีเมียม ผมคิดว่าถ้าในกลุ่มนี้เนาะราคามันก็จะเริ่มอยู่ที่ 40,000 บาทอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างMSI Stealth 14 Studio ปีที่แล้วเนี่ยเป็น i7 เป็น 4050 ราคาก็ประมาณ 50,000 ต้นๆ ถ้าตัวนี้มาขายผมว่าก็คงราคา range นี้แหละ ก็คือประมาณ 50,000 บาทขึ้นไป เป็น Core Ultra 7 แล้วก็การ์ดจอเป็น 4050 นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้สเปคที่มันแรงหรือว่าราคาแพงกว่านี้ จะเป็นตัว Core Ultra 9 การ์ดจอเป็น 4070 RAM 32 SSD 2 T อะไรเงี้ย ราคาก็จะอยู่ที่ราว 70,000 กว่าบาท เป็นต้น ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคน เอาเป็นว่าขอให้มีตัวเลือก เยอะๆก่อนก็แล้วกัน ผมคิดว่าหลายๆคนในยุคนี้นะครับ คือเราเป็นคนทำงานอยู่แล้ว ชัวร์ๆหรือว่าอยู่ดีเงินลอยมาก็แล้วแต่คนนะครับในส่วนนี้แซว คือทำงานเสร็จเราก็อยากเล่นเกม เราอาจจะเล่นเกมที่มันไม่ได้แบบโอ้โหกินสเปคมากหรอก ฉะนั้นแล้วโน้ตบุ๊ก gaming แบบบางเบา ก็ได้อยู่ แต่เราได้ความเก่งรอบด้านไง แรงไหมแรง เบาไหมเบา บางก็บาง แบตก็นานจอก็สวย มันเก่งรอบด้าน ราคามันเลยสูงหน่อยนะครับ โอเคสำหรับ HP OMEN Transcend 14 ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน เอาใจช่วยอจชนะครับ HP Thailand ให้นำเข้ามาขายไวๆแล้วก็ ยังไงรบกวนให้ผมรีวิวด้วยนะครับผม ขอบคุณมาก ๆ เลยล่วงหน้าครับ HP ประเทศไทยนะครับสำหรับในคลิปนี้เอ็มโบขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ